ก็ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆ เพราะว่าก๊อฟก็รักงานของก๊อฟก๊อฟทำงานนี้มานานมาก แล้วก็เหนื่อยกับมัน แล้วก็ มีความสุขกับมัน แล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่า มันก็แค่หนังเรื่องหนึ่งที่ เรามีความบริสุทธิ์ใจที่จะนำเสนอสิ่งที่ เรารู้สึกในสังคมบ้านเราแค่นี้เอง เพราะฉะนั้น2 ปีที่อยู่กับมันมาเนี่ย แล้วทุกวันนี้มันโดนฆ่าตายไปต่อหน้าต้องมานั่งเผามันอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้าใจได้เลยนะครับ ว่าการมีลูกมันเป็นยังไง ซึ่ง มันนานนะฮะกว่าจะได้คลอดออกมา แล้วพอคลอดออกมาแล้วโดนกระทืบตายต่อหน้าต่อตาแล้วต้องมานั่งเผากันอย่างเงี้ยคือเมื่อวานตอนแรกก็คิดว่าสนุกสนุกนะฮะแต่พอมาถึงวันนี้รู้สึกแบบเฮ้ย บางทีมันก็ไม่ได้ตลกนะเพราะเรารู้สึกรักมันจริง ๆ เราอยู่กับมันมา เรา ทำอะไรกับมันมาขนาดนี้แล้ว ก็เสียใจแล้วก็ซาบซึ้งใจทุกคนมากนะคะที่มาในวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ทั้งหอภาพยนตร์มูลนิธิหนังไทยและทุก ๆ คนสมาคมผู้กำกับยงนักข่าวเพื่อนๆ พี่น้องผู้กำกับและเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาร่วมไว้อาลัยแล้วก็เผาศพ ลูก ของก๊อฟนะคะ Insect in the Backyard วันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ